หนูมีแฟนแล้วนะ
ตายละ
หนูมีแฟนแล้วนะแฟนแล้วนะแฟนแล้วนะ
มีก็
ตกลงมีหรือไม่มีอ่ะ
มีก็บอกมา
เออพ่อไม่ว่าพ่อ
ว่า
อะไรไม่ตกใจเลยเหรอ
ตกใจทำไม มิ้น30 กว่าแล้วนะให้แม่ตกใจอีก
หนูมีแฟนแล้วนะ
ตายละ
หนูมีแฟนแล้วนะแฟนแล้วนะแฟนแล้วนะ
ตกลงมีหรือไม่มีอ่ะ
มีก็บอกมา
เออพ่อไม่ว่าพ่อ
ว่า
อะไรไม่ตกใจเลยเหรอ
ตกใจทำไม มิ้น30 กว่าแล้วนะให้แม่ตกใจอีก
อ่ะ
อุ้ยให้ดูรูป
โอเค โอ้ยเป็นทอมเหรอ
เป็นทอมพ่อ
เป็นผู้ชาย
เอาอายุเท่าไหร่
38
30
โอ้38เหรอเอ้ยหน้าเท่าหนูเลย
เป็นคนฮ่องกง
เอาเหรอ
เฮ้ย
เป็นคนฮ่องกงแล้วเขาทำงานที่ไหนลูก
ทำที่ฮ่องกงสิคบมาปีหนึ่งแล้ว
ปี
แล้วเขาฟังไทยได้ไหม
ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ
อ๋อเขาพูดภาษาอังกฤษดีแล้วตุ้ยแต่นี่แน่ใจยังปีหนึ่งอ่ะ
ก็ปีหนึ่งแล้วไง
ยัง ก็ยังไม่ค่อยก็ดูใจกันไปก่อน
ใช่
ความเห็นถามความเห็น
รู้จักกันทางไหนลูก
เจอที่สงกรานต์ปีที่แล้ว
โอ้แล้วนี่จะปีแล้วเขามาไหม
ใช่กลับมา
น่าจะมา
อ๋อมาเหรอตุ้ยคล้ายๆนนกุลนิดๆทรงผมก็คล้ายนน
โอ้โหนนกุลเลยงั้นหนูก็ต้องเป็นแอปอ่ะนะ
ทรงผมก็คล้ายหน้ารูปเรียวคล้าย ดูท่าทางหน้าตาเป็นคนดีตุ้ย
ไม่รู้นะ ความหมายมันไม่ได้ใกล้ความหมายของพ่อมันไม่ได้ใกล้ชิดกัน สนิทสนมกัน
หนูว่าคุยกับคนไทยมาเยอะแบบว่าคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วต่อให้อยู่ประเทศเดียวกันห่างกันไม่กี่ซอยอ่ะเขาดูแลหนูไม่ดีหรือว่าคุยกับหนูได้ไม่ดีเท่ากับคนที่อยู่ไกลด้วยซ้ำ
เลิก
จะเลือกยังไงก็แล้วแต่ แต่ขอให้คิดให้ดีคบกันพ่อเขาอวยพร พ่อเขาอวยพร ให้
ขอให้เขาเป็นคนดี
เป็นคนดี
ขอให้เขารักหนูจริง
อยู่ด้วยกัน จนแก่จนเฒ่าก็แล้วกันนะ
ไอ้นี่รากฐานมั่นคงขอให้เขาการเงินมั่นคงแข็งแรงรักหนู
เรื่องเงินไม่ต้องมาคุยกับพ่อ
รักลูกแม่จริงเออ
อุ๊ย
ไม่ต้องมาคุยถ้ารัก
นี่
ใช่
เรื่องเงินไม่ต้องคุยกัน
ถ้าต้องแต่งนะสินสอดแม่จะพูดว่า
ดูแลลูกพ่อให้ดี
แล้วแต่คุณจะให้
ก็แล้วกัน ไม่ได้
พูดเป็นภาษาอังกฤษดิพูดเป็นภาษาอังกฤษ
I don't know.
If you get married
เออ
for money, it's up to you.
ถ้าต้องแต่งนะสินสอดแม่จะพูดว่า
ดูแลลูกพ่อให้ดี
แล้วแต่คุณจะให้
ก็แล้วกัน ไม่ได้
พูดเป็นภาษาอังกฤษดิพูดเป็นภาษาอังกฤษ
I don't know.
If you get married
เออ
for money, it's up to you.